อันแม่ออกจำจำได้บ่ซั้นเดะบ่ได้แล้วก็เลยว่าจั่งซี้บ่ได้ล่ะครับปู่
กำลังตั้ง บ่เห็นหน้าเห็นแต่หัวเราแวบ
อัน ก็เลยว่าเอ้าปู่แฝดนั่นบ่ซั้นเดะปู่แฝดนั่นบ่ซั้นแม่นว่าซั้นเดะเอารูปหนึ่งไปไสค่ะปู่เพิ่นสึกแล้วว่าซั้นเดะเอามีเบอร์โทรปู่อยู่แต่ว่าบ่บ่ได้โทรไปจักเที่ยคิดพ้ออยู่ว่าสิโทรก็บ่ได้โทรก็เลยอั่นบ่ได้ถือโทรศัพท์ตัวโยมว่าซั้นเดะเซาถือโทรศัพท์แล้วเพิ่นว่านั่นน่ะบ่ถือเพิ่นเดินธุดงค์ทุกปีจากจากอันจากพู้นแหม
ๆมันไกลเดะนี่ อืม เอา อืม
พู้นทาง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 อั่นสุวรรณคูหาพู้นแหมทางพู้นแหม
นั่นล่ะ ค่ะ
อั่นไปเพิ่นไปไปทางตำขามทุกปีตามรอยเก่าเพิ่นบัดนี้ก็เลยก็เลยถวายปัจจัยเพิ่นไปก็ใส่บาตรบัดนี้ปู่สิไปจั่งใดก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นสิสิกลับไปสิไปหนองสำปาคือเก่าบ่ว่าซั้นเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิไปไปปู่บัดนี้ปู่กลับมานี่เด้อสิให้เด็กน้อยไปส่งว่าซั้นเรือนอยู่ไสล่ะอยู่นี่ล่ะค่ะปู่ว่าซั้นเพิ่นใส่บาตรแล้วเพิ่นเลยมาอั่นปีกายนี่จำได้บ่ที่แม่ถูกเลขสองเจ็ดเจ็ดสองน่ะ
ค่ะ
ไปมามาบ้านบงกับเพชรพารวยสิไปเอาเลขวัดโนนบ้านมาพ้อพระสองรูปย่างอยู่ข้างกลางถนนอันเส้นหนองโพก็เลยจอดรถจอดรถถามว่าปู่สิไปไสสิไปส่งว่าซั้นเดะบ่เป็นหยังดอกโยมว่าซั้นเดะเพิ่นก็เลยลงก็เลยลงมาถวายเงินเพิ่นถวายปัจจัยเพิ่นห้าร้อยเพิ่นก็ให้พรบ่มีแนวตอบตอบคุณดอกแม่ออกเด้ออันลองซื้อเบิ่งอัดคลิปไว้พร้อมเดะลงทางเฟซพร้อม
ค่ะ
อันห้าเจ็ดห้าสองสองห้าเจ็ดอิหยังนี่ล่ะจำบ่ได้
ค่ะ
แม่ก็เลยได้ถูกในงวดนั้นน่ะ
สองห้าเจ็ด
แม่นบัดนี้ก็เพิ่นก็
พระธุดงค์มา
พาไปนั่งเอาอยู่อั่นอยู่อยู่อยู่ต้นค้อหรืออยู่ต้นอันอิหยังบุ
ค่ะ ที่บ่ได้ไป
อยู่อยู่อยู่ทางอั่นอำเภอไชยวานนั่นน่ะ
บ่ได้ไปนำเจ๊แดง ค่ะ
เออเลขถูกอยู่แต่ว่าหั้นซื้อบ่ถูกมันเบิ่งเพิ่นเบิ่งบ่เป็นโตอันนั้นนะมันออกงวดใดก่อนงวดนั้นแปดศูนย์
ค่ะ
เออบัดนี้อั่นมื้อเช้าเพิ่นเลยมาถามอันนั้นอีกบัดนี้ก็เลยให้เพชรพารวยเกิดไปส่งมื้อเช้านี่น่ะอันจั่งว่าเพิ่นมาเรือนนั่นน่ะเพิ่นก็ให้ของดีพร้อมก็ถวายปัจจัยเพิ่นเพิ่มอีกเพิ่นอาจสิขี่รถกลับมาไปเฮ็ดทางไปเฮ็ดวัดอยู่ทางโอ้ภูฝอยลมจำได้แล้วภูฝอยลมก็เลยอั่น
ทางหน้าคือยาวแท้วะ
ให้เพชรพารวยไปส่ง
โทรศัพท์ ระบบใดอีกน้อ
ไปส่งหินแผงเดะ
ค่ะ
ไปส่งทางหินแผงบัดเพิ่นเลยว่ามื้ออื่นสิไปนั่งเอาเลขกันสิมาบ่สามโมงเช้าคันสิมาบอกโยมแดงนำแหน่เด้อว่าซั้นสิพาไปนั่งเอาเลขเพิ่นนั่งเอาเมื่อกี้นี่ได้หนึ่งเก้าสอง ได้หนึ่งเก้าสอง
ค่ะ นั่งอะไรเส
มื้อวานนี่มันพาแม่ออกไปนั่งเอาอยู่ที่ทางเพิ่นมาพุ่นล่ะได้หนึ่งเก้าสองว่าซั่นนี่เพิ่นว่านะ
ค่ะ ค่ะ
อัน คนก็เลยถูกเก้าสองนำหลายอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นบอกแม่มื้อเช้านี้ เพิ่นบอกมื้อเช้าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่านั่นน่ะ
ตัวใดล่ะ
เขียนไว้แหน่เที่ยลืม
เดี๋ยว
แม่ว่าคันพ่อลอตเตอรี่คันพ่อเจ้ามือก็สิซื้อไว้เลย หาปากกาเขียนไว้แหน่เที่ยลืม
นี่ไสวะ
ซื้อไว้ซื้อลอตเตอรี่ไว้
กินลงนี่บอกว่าหันสายตา
เดี๋ยวเทียมมันออกเลขท้ายสองตัวสามตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กำลังเดินทางไปหาปู่เฒ่าปู่สี่หกกระถูกมันบ่เดียน
เข้าค่ะ
ปู่สี่หกกระถูก
อันนี้ปูอะไรเนี่ย
ปู่อั่น ปู่ธุดงค์โอ้ยกับปู่ธุดงค์ก็ซ้ำเนาะ
พระธุดงค์
พระ
ผ้าพัน
ปู่พานโอ้ยปู่พาน
ปูพัน
ไว้บ่บ่อย่าสิไปเอาจังซั่น
กับว่าแม่น เอา
บ่
แม่นปู่พานเนี่ยมีแล้ว
มันคนละแบบกัน
อืม
เอาเพิ่นพันมา
เอาเพิ่นผ่านทางสิคนละแบบจังใด
พระผ่านทางวางซั่นล่ะเนาะ
โอ้ย
จะไปปูผ่านเนี่ยไปหาเหรียญนะเจ้า
เอา
พระผ่านทาง
ปู่ธุดงค์ ปู่ ปู่แฝดก็ได้ ปู่แฝดอ่าปีกายนี่ ปู่แฝด บอก
อืม
เก้าหนึ่งสอง ต้องซื้อไว้นะโยมมาสั่นเด้ แต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นสิพาไปนั่งเอาอยู่เด้ แต่ว่ามื้อนี้เอาเก้าหนึ่งสองไปก่อน
ค่ะ อืม
ก็พอลอตเตอรี่ก็สิได้ซื้อไว้เนาะเพื่อเป็นโชควาสนาของเฮา เนาะเพื่อเป็นโชควาสนา ดวงเข้ากัน พองวดก่อนเพิ่นมาเพิ่นก็ให้อัน เจ็ดเจ็ด ห้าสองหรือว่าห้าสองเจ็ดสองนี่ล่ะเพิ่นให้นะ ก็เลยถือน้ำเพิ่น งวดนั้น
ค่ะ
ก็ได้ถวายปัจจัยเพิ่นอยู่งวดนี้เที่ยเพิ่นมาให้โชคอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ลองซื้อเบิ่งเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นสิพาไปนั่งเอาสามโมงเช้าเพิ่นบอกเพิ่นสั่งนำไอ้อันนั้นมา เพิ่นสั่งนำเพชรพารวยมา
ค่ะ
ก็เลยสิพากันไปเอามื้ออื่น
ปูแฝดว่าซั่นเจ๊แดงบอกมาเมื่อกี้นี่เนาะเก้าหนึ่งสอง
ปู่แฝด ปู่แฝดเพิ่นอยู่ภูหอยลมเพิ่นเดินทุกปีล่ะพอพอใกล้เข้าพรรษาเพิ่นก็สิกลับ อืม เพิ่นออกเพิ่นเพิ่นเดินตั้งแต่ ออกพรรษาแล้วพุ่นเด้ตั้งแต่บุญรับบุญกฐินแล้วเพิ่นก็ออกเดินเลย
ค่ะ
อืม ปู่แฝดเอาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ
อืม กะ
นี่ค่ะเก้าหนึ่งสองเพิ่นบอกเจ๊แดงมื้อเช้า
กะกะงามอยู่เด้เนาะ งามอยู่ ก็ซื้อหกกลับเอา
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งหนึ่งสองงวดที่แล้วเพิ่นก็บอกสองห้าเจ็ด
แม่นอยู่
งวดที่เพิ่นมาเดินทางผ่านมาอีก
อืม
แต่ว่ามันก็ออกเจ็ดสอง
เออแม่นแม่นออกเจ็ดสองถือ
งวดนี้เพิ่นก็ให้เก้าหนึ่งสองก็มีเปอร์เซ็นต์เลยเก้าหนึ่ง
ก็ซื้อ หกประตู
เก้าสองหนึ่งสอง
แต่พอเก้าสองมันก็ออกไปแล้วเราก็ตัดออกก็ได้
ก็แล้วแต่เนาะ
เออเฮาเก้าหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่แหละ
ค่ะ
มันหน่อยโตลงไปอีกเด้แบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ เก้าหนึ่งเก้าสองหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะ
สิซื้อไว้เลยอยู่
เอา
อ๋อ
แคปหน้าจอไว้
เพิ่นรวยเที่ยเพิ่นมาให้โชคเนาะเพิ่นสิว่าบ่บอกกัน
ค่ะ
อ่า
เพิ่นมามื้อเช้านี้นอนอยู่เจ๊แดงมันก็เลยมาเอื้อน เอื้อนไปรับพรนำเพิ่นนั่นล่ะจักมาแต่เดือนทงธุดงค์มาแต่ทางใด
อืม เพิ่นแวะเขาเฮียนเดือนสกาวพอดีเด้
บ่
บ้านเลขที่สองสามหนึ่งเดือนสกาว
บ่เพิ่นคือสิมาแวะเข้าไปจั่งใด
เออ อันเพิ่นเพิ่นแม่บอกว่าเฮียนอยู่อันนี่ละเพิ่นเลยย่างเข้ามาผ่านเฮียนประหารผ่านเฮียนบ่เห็นแม่เพิ่นก็เลยผ่านมาผ่านมาเฮียนเมืองต่อมันแม่กันอยู่เฮียนเมืองพอดี
จะไปเฮ็ดหยังอยู่หั่น
จักว่าไปหยังเหรอ
จักแล้ว
โหไปเอิ้นเพชรพารวยสิไปส่งเพิ่นนั่นล่ะ
ก็เลยเข้ามาเรือนทางเรือน
เออไปเอิ้นเพชรพารวยอยู่เฮียนมึงอะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าเฮียนติดกันกับเพชรพารวยเนาะ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยย่างมาก็เลยพ่อก็เลยเซิ้นนิมนต์นั่งนั่นเลย
ค่ะ
เออเลยเพชรพารวยมากก็เลยให้ไปส่งเพิ่น
อ๋อ มันมานำกันอีกครับท่านผู้ชมเก้าหนึ่งสองเนาะงวดนี้
นะคะ เนาะ เก้าหนึ่งสองเทียมันย่างสองอีกเด้โอเทียย่างเก้าอีกก็ได้เด้เนาะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ก็เอียงก็บ่แน่นอนเนาะ
แม่นเก้าหนึ่งหนึ่งสองงามเอารวยๆถูกหวยไปนำกันค่ะ
เอียงก็บ่แน่นอนเนาะค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
เอา
ค่ะ
ร่ำรวย
สั่งครีมแน่สั่งครีมแน่
เอาคือสดเธอมาเลย
ค่ะได้ค่ะได้
อันบ่
มีตอนนี้มีโปรเด้อ
อืม
พันสองร้อยบาทค่ะ
เอาครับผม
รีบซื้อภายในเดือนนี้เท่านั้น
สำหรับเลขปู่แฝดเนาะ
อืม
ค่ะ
ผ้ากลางคืนเด้สอง
ปู่แฝด เบิ่งกัน
จ้าจ้า
ชัดๆครับผม
อืมสายฟาดน้ำเนี่ย
ชื่อได้บ่ล่ะมื้อนี้
อัน
เก้าหนึ่งสอง
ฮะ
ที่อยู่มันอยู่ในไลน์เจ๊แดง
ฝากติดตามสายฟ้าน้ำเนี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชม
เอาเอาเอาสั่งเจแดงมาแล้วว่าแม่นบอก
สั่งแล้วบ่เห็นอ่านบ่เห็นตอบ
เอาเป็นไง
แม่นบ่แม่นบ่
งามอยู่เลย
ตอบอยู่ดิ
งามอยู่เนาะ
ตอบอยู่ดิ
แต่ว่ามาเก้าหาเรื่องวันนี้
มื้อเช้ามีผู้สั่งอยู่มี
ค่ะ
หมัดเดียว
ผู้สั่งอยู่สองอันมาตอบอยู่ดิ
เลขล่างเอาไปก่อนรถ
สายฟ้าก็ให้มาตอนเนาะเอาเบิ่งคลิปให้มันจบเนาะค่ะเนาะ
เก้าห้า
เอาตอบไป
เอา
เอาครับผมสำหรับ
แล้ว
ผู้ใดสนใจครีม
คลิปนี้
จิลา
ก็ทักไลน์เข้ามา
ผมก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับผม
จิลาพรน่ะ โอ้จิลาพรเสีย
ขอบคุณครับ